สวัสดีครับรีวิวไฟหน้าซิ่ง
พ่อบัง
สไตล์อย่างชอบ โอเคอันนี้เราจะฝังโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์แล้วก็เพิ่มไฟเส้น step นี้นะครับ อันนี้เราจะวิ่งไฟเส้นนะ ไฟเส้นจะอยู่ประมาณนี้นะ โอเค ก็จะวิ่งแบบนี้เลย อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ หลอดโปรเจคเตอร์ ไฟเส้นเราก็จะทำ step ประมาณนี้ โอเค ล็อกไปทันที
แม่ปิดยังเนี่ย
ปิดแล้วปิดไป ติดตามคนนะ สวัสดีครับผม ขออนุญาตรีวิวไฟหน้านะอันนี้เป็น New Project ของอย่างชอบนะครับ Airi Shop อะไรซิ่ง อันนี้เราจะฝังโปรเจคเตอร์ใส่ในโคมเดิมนะครับข้างในเราจะทำสีดำแบบโหดๆนะครับผมไม่ชอบเลียนแบบใคร โอเคส่วน ไฟเส้นเราก็จะ วางดีไซน์ประมาณนี้ครับให้มันวิ่งเล่นอยู่ ตรงนี้แหละมันวิ่งทำอะไรก็ให้มันวิ่งไป โอเค เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วก็จะรีวิวแสงไฟให้ดูนะครับว่าโปรเจคเตอร์มันสว่างแค่ไหนครับ ส่วนราคายังไม่คิดนะครับ พ่อค้าขอวิจัยก่อนครับผมโอเคครับขอบคุณครับ